อ่านี่ครับหลังจากขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ยังฟูเหมือนเดิมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่อมน้ำมันเลยนะครับนะ ดูที่จานก็ได้นะครับนะ น้ำมันน้อยมากนะครับ
สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับเริ่มจากอันดับแรกแยกไข่ขาวนะครับแล้วก็ไข่แดงออกจากกันนะนะ บอกเลยว่าวันนี้ง่ายมากจากนั้นปรุงรสตามปกตินะครับวันนี้ผมใส่ซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับใครจะใส่ชูรสจะใส่ น้ำปลาอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นเคล็ดลับนะครับนี่ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ไม่ต้องเยอะนะ ก็ ตีให้เข้ากันนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไข่ขาวเขาจะ ฟูขึ้นมานิดหน่อยนะ อ่ะตีจนไข่ขาวเขาฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราใส่ไข่แดงลงไปเลย ก็ตีให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตีนานนะครับแล้วก็แนะนำให้ตั้งกระทะรอไว้เลยนะครับตีให้แค่ตัวไข่แดงนะครับเข้ากับไข่ขาวนะ อ่าจากนั้นผมตั้งกระทะรอไว้นะครับก็น้ำมันนะครับร้อนพอประมาณนะแต่ไม่ร้อนจัดนะครับ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลย ไข่เขาก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ ทำแบบนี้ นะครับ จากนั้นตอนนี้นะครับเร่งไฟแรงเลยนะ พอเขาฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับเร่งไฟแรงแล้วก็ บีบให้เขาเข้าไปเป็นทรงไข่เจียวนะครับ สูตรนี้นะครับใครเปิดร้านอาหารอยู่นะครับบอกเลยว่าไข่แค่สามฟองนะครับมันจะทำได้แบบ ที่ใหญ่มากนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่อมน้ำมันนะเพราะว่าตรงกลางเขาฟูขึ้นมาแล้วนะครับน้ำมันเขาก็จะไม่ไปอมอยู่ตรงกลางนะ สำหรับผมนะครับจะชอบใช้กระทะเหล็กในการ ทอดนะครับเพราะว่ามันจะ นำความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไข่ของเรามันก็จะฟูแล้วก็กรอบมากๆเลยนะครับ นะสำหรับใครที่สนใจกระทะนะครับก็สั่งซื้อทาง inbox ได้นะครับเดี๋ยวแอดมินแจ้งรายละเอียดให้นะครับนะเห็นไหมนี่อ่ะ ให้ดูนะครับ น่ากินมากนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับนะค่อย กดๆเขานะครับให้เขาเป็นทรงนะ ไม่งั้นผมบอกได้เลยว่าแค่สามฟองนะครับมันจะใหญ่แบบ ล้นจานมากนะครับใครเปิดร้านอาหารอยู่ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะครับลูกค้าก็จะ แบบว่าดูแบบ ไข่เจียวเนี่ยโหทำไมมันฟูทำไมมันใหญ่ทำไมมัน กรอบน่ากินขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันสามารถเก็บไว้ใช้ทอดเมนูอื่นนะครับหรือว่าใช้ทอดซ้ำได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวขึ้นมาก็ค่อยสะเด็ดน้ำมันนะครับ สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่สังเกตดูปริมาณน้ำมันนะครับ เท่าเดิมเลยนะครับ หอมมาก อ่านี่ครับหลังจากขึ้นมานะครับนี่ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ยังฟูเหมือนเดิมนะครับไม่เหี่ยวนะ เดี๋ยวเราชิมดูนะครับว่ามันจะกรอบไหม นะครับแบบนี้เลย นะครับก็แบบ มีความเบาๆนะ ตัวเนื้อด้านในมันก็จะไม่ได้แห้งมากนะครับ อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าร้านอาหารไหนทอดแบบนี้นะ ยังไงก็กำไรนะครับเดี๋ยวจะทอดกินเองที่บ้านก็ได้นะ ไงก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับไข่เจียวฟูๆกรอบๆแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับที่สำคัญผมบอกได้เลยว่าไม่อมน้ำมันเลยนะครับนะดูที่จานก็ได้นะครับนะน้ำมันน้อยมากนะครับนะแต่ถ้าจะให้แบบไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะดูได้เลยนะครับไม่มีน้ำมงน้ำมันไหลออกมาเลยนะถ้าเป็นปกติไข่เจียวทั่วไปนะครับก็จะมีน้ำมันเยิ้มๆไหลออกมานะครับแต่สูตรนี้ไม่มีเลยนะครับนะ ก็ลองไปทำดูนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ